ตอนนี้ก็กำลังอัด demo เพลงที่สองอยู่นะครับ ก็ ลองดูว่ามันเป็นยังไงเพลงนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเวลาผมทำงานนะครับยังไง เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่สองที่จะออกน่าจะเป็นสักเดือน กุมภาพันธ์ปลายๆแล้วกันนะครับยังไงติดตามกันครับสวัสดีครับ